สำหรับท่า Clamps นะคะก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งสำหรับสาวๆที่ต้องการที่จะมีก้นเด้งนะคะ อันนี้โดนมากเลยนะคะนี่โดนมากเลยท่านี้ เราจะนอนพับเข่าแบบนี้นะคะนอนลงแล้วก็พับเข่านี้ศอกกับหัวไหล่ต้องตั้งฉากนะคะ เราก็จะ ยกขาขึ้นมาข้างนึงค่ะ เท้าติดกันไว้นะคะยกขึ้นมาเลยค่ะเก่งขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้สำหรับมือใหม่เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ แข็งแรงแล้วหรือว่าเพิ่มความ advance เราก็จะใช้สายรัดตัวนี้ เปลี่ยนข้างนะคะ อย่าลืมนะคะศอกตรงตั้งฉากนะคะกับหัวไหล่ พับเข่าเข้ามาอีกค่ะโอเคแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ยกข้างขึ้นมาข้างหนึ่งค่ะ เท้าติดกันไว้นะคะยกขึ้นมาค่ะ ค้างไว้สักหน่อยแล้วก็ลงไปนะคะ โอเคค่ะท่านี้โดนมากเลยนะคะสำหรับสาวๆต้องการที่จะมีก้นเด้ง